ไฮโซพกเสิร์ฟโมเมนต์น่ารัก อั้มพัชราภามาเล่นกับน้องหมาที่บ้าน วันก่อนซุปตาสาวสุดเซ็กซี่อั้มพัชราภาเพิ่งลงภาพโมเมนต์น่ารักน่ารักไปดินเนอร์นอกบ้านครั้งแรกในรอบหลายเดือนกับหวานใจไฮโซพกประธานวง ล่าสุดทั้งคู่ก็มีโมเมนต์มาเสิร์ฟแฟนๆอีกแล้ว โดยทางด้านของไฮโซพกได้โพสต์ลง IG Story ขณะที่อ้ำไปเที่ยวบ้านไฮโซพกและความน่ารักของอ้ำที่กำลังเล่นกับน้องหมา ระหว่างที่กำลังรอไฮโซพกทำอาหาร ยิ่งดูยิ่งเห็นถึงความน่ารักเป็นธรรมชาติของคู่นี้ หยอกล้อกันตลอด ไม่ได้หวานเลี่ยนแต่กำลังดี มีความมุ้งมิ้งกันแบบกรุบกริบ แต่ถึงจะยังไร้วี่แววข่าวดี แต่ทุกครั้งที่แฟนคลับเห็นความน่ารักของคู่นี้ก็ดีต่อใจมากแล้ว
คุณตา
ขอหน่อย
อืม กินต่ออ่ะ กลับมา
โอ้อากินตะกินหน่อยจิบหน่อยจิบหน่อยกินตะ คนตายละ นอนตายแล้ว ทำไมอะคะ
อ้าวหายไปไหนแล้วอ่ะ
เขาปีนหลายรอบแล้วเขาสะกิด
อ้าวไปคุยขยะแล้วเขาสนใจขยะมากกว่าอ้วนแล้ว
กินตะมา ใช่เลยอะ คือไม่สนใจตุ๊กตาขึ้นมาเขาสะกิดก่อนแต่ก่อนเขาไม่มีตุ๊กตาใช่ป่ะเขาหาสะกิดอ้ำแต่อ้ำเขาไม่ได้แบบยังไม่ได้สนใจเขาคุยโทรศัพท์ก็ปีนเลยน่ารักมากมานี่มากินตะ ตะ เล่นด้วยแล้วไง เล่นแล้วครับ
ส่งไวน์ให้หน่อย อ้าม อ้าม กินหนังสือพวกเหรออ้าม
อ้าวน้องกินตะ
ไม่จริงอ้ามกินใช่ไหม อ่ะหมากัดอ่ะ กินตากินไม่หมดหรอกตัวอ้วนขนาดเนี้ย อืม ผมไปทำอาหารต่อแล้วนะ
กินไปหรือเปล่าครับ